ไม่อยากปากดำหลีกเลี่ยงเจ็ดข้อนี้นะครับ มีคนถามผมเยอะมากเลยว่าทำยังไงหมอทีมเคยปากดำแล้วทำไมปากถึงค่อยๆชมพูลงชมพูลงนะครับแล้วก็ดูสดใสขึ้นนะครับ เราต้องป้องกันนะครับผมบอกได้เลยว่าป้องกันดีกว่ารักษาแน่นอนนะครับข้อที่หนึ่งที่เราจะป้องกันได้คือป้องกันแสง ยู วี หน่อยแสง ยู วี เนี่ยมันก็เหมือนแสงที่มาโดนตกกระทบบนแขนเราหน้าเราแล้วทำให้เกิดฝ้ากระเวลามันมาตกกระทบบนริมฝีปากมันก็ทำให้ปากดำคล้ำได้ดังนั้นใครที่โดนแดดตรงๆก็อ่ะอาจจะป้องกันโดยการกางร่มก็ได้หลบแดดก็ได้หรืออาจจะทาลิปสติกนะครับเพื่อป้องกันแสงแดดก็ได้แต่สำหรับผู้ชาย <laughs> ทาลิปสติกคงไม่ได้ ข้อสองนะครับคือดื่มน้ำบ่อยๆอย่าให้ปากแห้งเด็ดขาดถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเราปากแห้งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราปากแห้งปากมันจะมีการอักเสบได้ง่ายแล้วก็จะสร้างเม็ดสีผิวบนริมฝีปากได้ง่ายดังนั้นก็ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับข้อสามคืออย่าสูบบุหรี่นะครับไม่ว่าบุหรี่นะจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่อะไรก็ตามนะเมื่อเวลาสูบบุหรี่ขึ้นไปปุ๊บเวลาริมฝีปากมันโดนควันโดนอะไรก็ตามนะครับมันก็จะทำให้ริมฝีปากดำคล้ำได้สี่คือระวังเรื่องยาสีฟันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ยาสีฟันแล้วเรารู้สึกว่าเรามีรอยดำตรงเนี้ยส่วนใหญ่นะเวลาเราแพ้ยาสีฟันบางทีมันแพ้เล็กน้อยอ่ะมันจะมีลักษณะก็คือริมฝีปากดำคล้ำเมื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยดำอ่ะลงจากมุมปากตรงเนี้ยตรงเนี้ยทั้งหมดเลยมันจะเป็นรอยคล้ำๆลองไปส่องกระจกดูใครก็ตามริมฝีปากคล้ำแล้วข้างล่างคล้ำแบบนี้หรือบางคนชอบเป็นสิวเฉพาะใต้ริมฝีปากเนี้ยบางทีเป็นจากที่เราแปรงฟันแล้วฟองมันไหลลงมาแล้วทำให้ปากดำคล้ำได้ผิวหนังใต้ริมฝีปากล่างดำคล้ำได้แล้วเกิดสิวได้ด้วยนะครับก็ทางแก้ก็คือเราก็เปลี่ยนยาสีฟันไปชนิดอื่นๆแล้วกันส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆก็แพ้ฟลูออไรด์ที่เจอบ่อยๆนะก็ระวังกันนิดนึงอ่ะข้อที่ห้านะครับก็แพ้ลิปสติกให้เปลี่ยนเลยนะครับทาครั้งแรกปุ๊บปากบวมทาครั้งแรกปุ๊บปากลอกเลยทาครั้งแรกรู้สึกว่ามันแสบปากเลยแนะนำว่าทิ้งลิปสติกแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยอย่าทนใช้เด็ดขาดเลยเพราะว่าถ้าเราทาไปนานๆอักเสบบ่อยๆปากมันจะอักเสบแล้วปากมันจะดำแล้วมันแก้ยากนะครับข้อที่หกก็คือดื่มชากาแฟน้ำผลไม้หรืออะไรก็ตามที่เราไม่แน่ใจนะครับเมื่อไหร่ก็ตามเรามีแก้วแบบนี้สมมุตินะแล้วเราก็ดื่มไปตรงๆเนี่ยมองด้านข้างมันมักจะโดนไม่ริมฝีปากบนก็ย้อยลงมาโดนริมฝีปากล่างทำให้ดำคล้ำได้ดังนั้นถ้าเราไม่แน่ใจแนะนำว่าให้ใช้หลอดแบบนี้ดีกว่าให้ดูดช้าๆอย่าดูดเยอะเพราะว่าบางคนดูดชากาแฟเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปอมอยู่ในปากผลสุดท้ายทำให้ฟันเหลืองอีกต่างหากดังนั้นเราไม่อยากให้ฟันเหลืองไม่อยากให้ปากดำดังนั้นก็ดูดปุ๊บแล้วกลืนเลยดูดแล้วกลืนเลยแบบนี้จะช่วยลดโอกาสที่จะมีริมฝีปากดำคล้ำแล้วก็ฟันเหลืองได้ข้อเจ็ดข้อสุดท้ายคืออย่าเลียริมฝีปากเด็ดขาดเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเลียบางทีก็พูดไปเมาส์กับเพื่อนไปก็เลียริมฝีปากไปพอเลียริมปากริมปากจะแห้งแล้วก็อักเสบและดำคล้ำง่ายๆดังนั้นเราก็จะมีแบบนี้สมัยก่อนก็ใช้ไปทั่วนะลิปบาล์มนู่นนี่มากมายนะผลสุดท้ายก็เลยถามพี่สาวว่าเฮ้ยมีอะไรไหมที่มันดีกว่าที่ผมใช้อยู่เขาบอกมีเขาก็ไปเอา castor oil น้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวอะไรไม่รู้ใส่เข้าไปเต็มเลยแล้วก็มีเปปเปอร์มินต์ด้วยนะนะเวลาใช้เดี๋ยวมันก็จะรู้สึกปากเย็นๆหน่อย นะของผมเป็นแท่งสีใสๆนะแต่ถ้าใครมาเจอที่คลินิกผมในปัจจุบันจะอัปเกรดแล้วนะแท่งสีใสๆตัวนี้จะไม่มีแล้วจะกลายเป็นแท่งสีชมพูแทนนะใครอยากดูตัวอย่างดูสูตรแล้วก็ไปหาซื้อตามท้องตลาดก็พิมพ์คำว่าปากดำแล้วก็เสร็จปุ๊บเดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้นะครับแล้วก็ไปคุยกับทีมงานผมทาง inbox ว่าขอดูสูตรนะก็ไปดูได้เลยมันจะใส่นู่นใส่นี่เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆพกอะไรแบบนี้เป็นลิปบาล์มยี่ห้อไหนก็ได้ใช้บ่อยๆครับใช้บ่อยๆริมฝีปากจะอวบอิ่มไม่ลอกไม่แห้งไม่ดำนะครับรักทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนปากสวยนะครับแล้วพบกันกับคลิปความรู้เจ๋งๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพภายในลดความอ้วนสุขภาพภายนอกหรือ mindset เกี่ยวกับการทำธุรกิจต่างๆก็ตามแม้แต่เรื่องการเลี้ยงลูกผมจะพูดไว้ใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีขออวยพรทุกคนสวัสดีครับ